สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
วัดบางชันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพามาดูองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งเป็นประติมากรรมของวัดบางชันค่ะ
เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะเราก็อยู่ที่วัดบางชันค่ะ ซึ่งวัดบางชันนะคะ หรือวัดราชสังฆาธรรมนะคะ ตั้งอยู่ริมคลองบางชันก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2435 นะคะ จากแรงศรัทธาของชาวบ้านนะคะ ได้รับวิสุงคามสีมาในปี 2511 ค่ะ วิสุงคามสีมาคือเขตที่ดินที่พระมหากษัตริย์นะคะ พระราชทานให้แก่พระสงฆ์เพื่อใช้สร้างอุโบสถค่ะ ค่ะ และเป็นวัดบางชันนะคะ เป็นวัดพัฒนานะคะ ตัวอย่างปี 2516 ค่ะ ภายในนะคะจะมีพระอุโบสถค่ะ พระพุทธรูปสำคัญหลายองค์นะคะ เปิดให้สักการะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถือเป็นศูนย์รวมศิลปกรรมค่ะ ศาสนา การศึกษาและความศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้ไปรู้เกี่ยวกับประวัติของวัดมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมนะคะก็คือเป็นผลงานศิลปะที่แสดงออกด้วยการสร้างรูปทรงขึ้นมา 3 มิติค่ะ ก็คือจะมีน้ำหนักนะคะ มีปริมาณค่ะ แล้วก็สามารถสร้างถึงหรือว่าสร้างหรือสื่อถึงสิ่งต่างๆนะคะ เช่น สภาพสังคม วัฒนธรรมค่ะ รวมถึงจิตใจของมนุษย์นะคะ การสร้างประติมากรรมนะคะทำได้ด้วย4วิธีค่ะ ก็คือการปั้นนะคะ การแกะสลักค่ะ แล้วก็การหล่อค่ะ แล้วก็การประกอบรูปทรงขึ้นนะคะ งานประติมากรรมนะคะ แบ่งออกเป็น 3 วิธีตามความลึกตามมิติของงานนะคะ ก็คือจะมีประติมากรรมลอยตัวค่ะ แล้วก็จะมีประติมากรรมนูนสูงนะคะ แล้วก็จะมีประติมากรรมนูนต่ำค่ะ ประติมากรรมที่เราจะยกตัวอย่างมาวันนี้นะคะ ก็คือประติมากรรมลอยตัวค่ะ จะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เชิญไปรับชมรับฟังที่เพื่อนได้เลยค่ะ
สำหรับประติมากรรมที่เราสามารถพบเห็นได้ในวัดบางชันนะคะ ได้แก่ท้าวเวสสุวรรณสี่พระพักตร์ค่ะ ซึ่งเป็นประติมากรรมลอยตัวโดยใช้เทคนิคการหล่อโลหะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ การปกป้อง ความรอบรู้ และความสมบูรณ์ค่ะ นิยมสร้างไว้หน้าวัดหรือประดิษฐานเพื่อให้ประชาชนกราบไหว้ค่ะ ลักษณะเด่นของประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ คือมีสีหน้ามองออกไปสี่ทิศค่ะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกค่ะ แต่ละพระพักตร์นะคะ มักจะทำเป็นหน้าเทพหรือหน้ายักษ์ดุดันค่ะ สื่อถึงการปกป้องคุ้มครองรอบทิศทาง ไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายเล็ดลอดเข้ามาได้ค่ะ สวมเครื่องประดับแบบกษัตริย์ เช่น สังวาล ทับทรวง ส่วนใหญ่ถือตะบองค่ะยาวจรดพื้น แสดงถึงอำนาจการปราบภูตผี อาจถือเป็นสัญลักษณ์อื่นประกอบเช่น ดอกบัวหรือจักรค่ะ มักยืนตรงบนฐานบัวหรือฐานสิงห์ ค่ะสำหรับประติมากรรมชิ้นที่2นะคะ ได้แก่ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์ค่ะ เป็นรูปแบบประติมากรรมที่พบมากที่สุดตามวัดไทย เพราะสอดคล้องกับคติที่ว่าท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งยักษ์ ผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่คอยปราบปรามภูตผีปีศาจ เชื่อว่าช่วยปกป้องภูตผีปีศาจกันคุณไสยและปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้ค่ะ มักพบประดิษฐานที่หน้าวัดซุ้มประตูศาลา เพื่อคุ้มครองสถานที่ ลักษณะเด่นของประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ คือ ใบหน้ายักษ์ดุดัน ตาโปน คิ้วขมวด มีเขี้ยวงองงอน แสดงความน่าเกรงขามค่ะ ทรงเครื่องกษัตริย์ เช่น มงกุฎสูง สังวาลทับทรวง สะท้อนความเป็นมหาราชแห่งยักษ์ ถือตะบองใช้ปราบภูตผีและสิ่งไม่ดีค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณเทพเป็นประติมากรรมลอยตัว ใช้เทคนิคการหล่อโลหะ เป็นเทพเจ้าที่มีพลังด้านความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งนำพาความสงบสุข ความเมตตามาสู่ผู้ที่บูชา ใบหน้ามีลักษณะสงบสุข อ่อนโยน เปี่ยมด้วยความเมตตา ดวงตาเรียวเล็ก ปากยิ้มเล็กน้อย ให้ความรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความสง่างาม รวมถึงมงกุฎ เครื่องประดับที่งดงาม เช่นเดียวกับลักษณะหน้ายักษ์ แต่ดูอ่อนช้อยมีความเป็นเทพมากกว่า ยื่นถือไม้กระบองในท่าที่สงบสุข เปี่ยมด้วยความเมตตา องค์จัดสร้างด้วยเนื้อผงหินอ่อนเทียม เทคนิคการหล่อระบบสุญญากาศทำให้รายละเอียดต่างๆ ของผลงานมีความเด่นชัด งานเพ้นสีด้วยมือทั้งองค์ ใช้โทนสีที่เป็นมงคล ผสมผสานงานยุคเก่ากับยุคใหม่ได้อย่างลงตัวและผ่านการเคลือบสี ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งทรัพย์ บันดาลโชคลาภ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นผู้ปกครองแห่งทิศเหนือ มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์ เป็นเทพแห่งโชคลาภและความร่ำรวย ความเชื่อของท้าวเวสสุวรรณที่ทำหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่ในสวรรค์ชั้นแรกของสวรรค์ทั้งเจ็ดชั้น ประจำอยู่ที่ทิศเหนือ 1. เทพแห่งโชคลาภ 2. เทพผู้ปกป้องคุ้มครอง 3. เทพผู้เสริมอำนาจ 4. เทพผู้ขจัดอุปสรรค 5. เทพผู้บันดาลโชคลาภ
ค่ะสุดท้ายนะคะประติมากรรมพระพิฆเนศวัดบางชัน เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวพุทธและชาวฮินดูในชุมชนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเทพผู้ขจัดอุปสรรคและประทานความสำเร็จ ตามความเชื่อในศาสนาฮินดูและพระพุทธศาสนาแบบไทยค่ะ ซึ่งแสดงถึงการผสมผสานทางศิลปกรรมและความศรัทธาของคนในท้องถิ่นทำให้วัดบางชันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ
ค่ะ จากการที่เรานะคะได้เยี่ยมชมวัดบางชันนะคะ เราได้พบถึงคุณค่าของศิลปะ แล้วก็ประติมากรรมนั่นเองค่ะ ได้แก่พระพุทธรูปนะคะ องค์พระพิฆเนศและองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสวยงาม แล้วก็ความศรัทธาและภูมิปัญญานั่นเองค่ะ
ค่ะ จากการเรียนในรายวิชาสุนทรียศาสตร์นะคะทำให้เราเข้าใจว่าศิลปะไม่ได้อยู่ในไกลตัว แต่แทรกแซงอยู่ในวิถีชีวิตและความศรัทธาของผู้คนค่ะ วัดบางชันจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรมที่มีชีวิตค่ะ หากใครมีโอกาสก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ตรงจะทำให้เราเห็นคุณค่าของศิลปะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เราขอฝากคำคมเล็กๆไว้นะคะ ว่าประติมากรรมนะคะไม่ใช่สร้างมานะคะเฉยๆแต่เป็นการสร้างมานะคะ เพื่อให้เราเข้าใจถึงความงามและก็ความหมายของชีวิตนั่นเองค่ะ
แล้วพบกันที่วัดบางชันค่ะ
แล้วพบกันที่วัดบางชันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริง ๆ ผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาพี่แทบหงายหลัง
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริง ๆ ผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาโถหน้าน้องพา
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมนัดหญิงมาว่าจะไปดูหนัง